สวัสดีครับ วันนี้ผมมีสินค้ามานำเสนอนะครับ เป็นจิกจับฟายวิล หนึ่งจุดเก้า นะครับ ไอตัวนี้มันพิษเผือนอยู่ครับ มันแกนดูในมันจะเล็กกว่าเผือนอยู่ครับ เราก็เลยต้องทำแกนนี้เล็กกว่า มันจะจ่ายรวมกับจิกที่ตัวไปผมที่ทำมันก็ไม่ได้นะครับ จ่ายเป็นตัว paper นะครับ ตัวอาทุน เดี๋ยวผมจะลองจับไปดูนะครับ ไม่ต้องตั้งได้อันเกตเลยนะครับนี่ เท paper มันจะวิ่งเข้าอาทุนนี่ครับ เดี๋ยวผมจะตั้งกับแดนเกตให้ดูนะครับครับ ตรงมา เห็นตัวเล็กกันจัดจัด ขาดเกินแค่ตรงขีดนะครับตรงขีดเหล็ก ก็ถือว่าตรงอยู่นะครับไม่มีปัญหาเลย เนี่ยครับใครสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้นะครับผม เดี๋ยวจะทำรีวิวราคาตั้งไว้นะครับ ยังไงก็ทักเข้ามาทางเพจเลยนะครับผมขอบคุณครับ